สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Metro SOLIDWORKS YouTube Channel นะครับ ผมสุวิทย์ ลิมสิริธนากรนะครับ จะเป็น Application Support Engineer นะครับ ดูแลเกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า DraftSight นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ DraftSight นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขึ้น ทรีดี มันแบบง่ายๆนะครับ ด้วย DraftSight Enterprise Plus นะครับ ซึ่งตัว DraftSight Enterprise Plus จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีฟีเจอร์ที่สามารถขึ้น ทรีดี Modeling ได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น part ง่ายๆนะครับ แบบ Simple ให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว DraftSight นะครับ สามารถที่จะพิมพ์คำสั่ง Line นะครับ โดยการพิมพ์คีย์ลัดแบบนี้ได้นะครับ L Enter นะครับ ผมสามารถที่จะเข้าคำสั่ง Line ได้แบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ สามารถกดปุ่ม เอฟ แปด นะครับ ในกรณีที่ต้องการให้เส้นอยู่ในแนวระนาบนะครับ หรือว่าเป็นในแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับปึ๊บตัว DraftSight จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเขาจะมีฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเซตคำสั่งไว้บนเมาส์แบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Mouse Gesture นะครับ วิธีการเลือกคำสั่งก็คือเราก็เลื่อนเมาส์นะครับ ไปให้โดนคำสั่งที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะเขียนในส่วนของวงกลมขึ้นมานะครับ อ่า diameter สัก ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ผมเขียนอีกวงหนึ่งนะครับ จึ๊บอันนี้ diameter สัก ยี่สิบห้า นะครับ ผมเข้าคำสั่งต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นคำสั่ง line นะครับ จึ๊บ อ่า โอเคนะครับ ผมสามารถที่จะ mirror เพื่อ copy เส้นไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ในกรณีที่ตัวชิ้นงานของเรามันมีความสมมาตรกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย ปึ๊บ อ่า ตัว DraftSight นะครับ จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาจะมีคำสั่ง power trim แบบนี้นะครับ ตัว power trim นั้นสามารถที่จะ trim เส้นที่เป็นเส้นส่วนเกินเนี่ยได้ง่ายมาก โดยการลากตัดแบบนี้เลยนะครับ เราลากตัดเส้นที่เราไม่ต้องการทิ้งไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัว DraftSight นะครับ เราสามารถรวมเส้นต่างๆ ให้เป็นเส้นเดียวกันได้นะครับ อย่างอันนี้ผมต้องการรวมเส้นทั้งหมดนะครับ เป็นเส้นเดียวกันนะครับ โดยการใช้คำสั่ง join นะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดละนะครับ ในลำดับถัดมานะครับ ผมสามารถที่จะขึ้นเป็น ทรีดี Modeling ได้เลยนะครับ โดยการเลือกบริเวณที่ผมต้องการนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะ extrude เพื่อเพิ่มความหนาให้กับตัวชิ้นงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของการ extrude นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง mouse gesture ในการเลือกคำสั่ง extrude อีกเช่นเดียวกันนะครับ ผมคลิกไปที่เส้นนะครับ จากนั้นกด confirm นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะป้อนความหนาที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมป้อนไปสัก ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ในส่วนของ กราฟิกต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกให้เฉดเป็นสามมิติเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ในลำดับถัดมานะครับ ผมจะเจาะรูนะครับสักสองรูนะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเลือก คำสั่งนะครับ Cylinder นะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เป็นเพื่อสร้างรูปทรงที่เป็นทรงกระบอกนะครับ ในการเจาะรูอะไรต่างๆนะครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างชิ้นงานเพื่อที่จะให้มันตัดเฉือนกันโดยใช้คำสั่ง นะครับ ในการตัดเฉือนอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้ผมจะเจาะรูเป็นเป็นรูวงกลมเนาะนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง สร้างเป็นลักษณะของทรงกระบอกขึ้นมานะครับ diameter สัก สิบมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นผม extrude ลงมาด้านล่างนะครับ ให้มันกินเนื้อกับชิ้นงานที่ผมมีอยู่นะครับปึ๊บ อ่าตอนนี้เราจะได้ทรงกระบอกที่อยู่ด้านในนะครับ กับชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานตัวเต็มด้านนอกนะครับ ผมสร้างทรงกระบอกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ บริเวณนี้นะครับ D enter นะครับ diameter สัก สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเจาะเป็น เป็น ลักษณะ ของตัวชิ้นงานที่เป็นรูแล้วนะครับนะ ผมทำการเลือก นะครับคำสั่ง subtract นะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะเลือกตัวชิ้นทรงกระบอกสองชิ้นนี้ให้ตัดกับชิ้นใหญ่อ่านะครับ จากนั้นผมเลือกที่ชิ้นงานนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วผมเลือกที่ ส่วนที่ผมต้องการจะเอาออกก็คือเป็นทรงกระบอกสองชิ้นนี้นะครับ จากนั้นกด enter ทีหนึ่ง นะครับได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ได้ชิ้นงานที่เป็น รูละนะครับ อ่ะและนี่ก็จะเป็นวิธีการขึ้น ทรี ดี Modeling แบบง่ายๆนะครับสำหรับตัว DraftSight Enterprise Plus นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง YouTube Channel ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นกราฟิกโซเชียลช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ